นางบุษาวงเมือง เป็นยายของเด็กชายจักรพลหานกล้า มารับเงินอุดหนุน โรงเรียนวัดคงคาวราราม อนุบาลอ.3 รู้สึก ยินดีมากค่ะที่ได้รับเงินอุดหนุนในส่วนนี้ จะเอาไปใช้ ในการดำรงชีพช่วงที่เป็นโควิดค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ ชื่อ สุภรัตน์เป็นแม่ของเด็กหญิงสรรัตน์สิงห์วิสุทธ์ค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ค่ะ โรงเรียนวัดคงคาวรารามนะคะ วันนี้แม่มารับตังค์แม่ก็ดีใจ จะเอาไปไว้ซื้อกับข้าวซื้อ อันนี้ให้ขนม ให้น้อง เด็กหญิงสรรัตน์ค่ะ ก็
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันเพ็ญอัครชาติ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายณภัทรอัครชาติ อยู่ชั้นประถม ปีที่2รู้สึกดีใจที่ได้รับเงินช่วยเหลือนักเรียนจากรัฐบาล ดิฉันจะนำเงินนี้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนออนไลน์ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ฉันสมบูรณ์พรหมภักดี เป็นผู้ปกครองของเด็กชายกฤษฎากรพรหมภักดี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รู้สึกดีใจที่ได้รับเงินช่วยเหลือนักเรียนจากรัฐบาล ดิฉันจะนำเงินนี้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนออนไลน์ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
สุนันท์ทองดีเป็นผู้ปกครองของเด็กชายกาวินโตทุย รู้สึกขอบคุณที่ทางรัฐบาลช่วยเงินเยียวยาเด็กนักเรียนขอบคุณค่ะ
ฉันนางสาวคิดศรีดา แม่ของเด็กหญิงจันทมณีอินทสม ขอบคุณค่ะที่รัฐบาลให้เงิน 2,000 บาท จะได้ไปใช้ ในการซื้ออุปกรณ์การเรียน หรือไปเติมเน็ตให้นักเรียนขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจาหม่อน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่โรงเรียนวัดคงคาวราราม หนูได้เงิน 2,000 บาทนี้ หนูจะนำไปใช้ประโยชน์ให้ สูงสุด หนูจะไปนำไปซื้ออุปกรณ์การเรียน อันนี้เป็นแม่ของหนู แม่ชื่ออะไร ชื่อ
ไม่ชื่อค่ะ
ได้ค่ะ